ว้าว บรึนบรึนบรึน ถนนปลอดภัย
ปลอดภัย ทุกคนครับ มีข่าวดีมาบอกครับ
ข่าวดีอะไรอะครับพี่สติ นั่นสิคะมีอะไรให้น่าตื่นเต้นนะคะพี่สติ
ก็บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด เขาจัดให้มีโครงการดีๆ รับปีเสือสำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ โดยร่วมกับบริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสจำกัด จัดโครงการหมวกแสนใบเพื่อผู้ใช้รถจักรยานยนต์ปลอดภัย จัดทำหมวกนิรภัยที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม และที่สำคัญจำหน่ายราคาพิเศษ ต่ำกว่าต้นทุนโรงงานด้วยนะครับ เพียงใบละ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทเท่านั้น รูปแบบหมวกเป็นสีขาว ติดสติกเกอร์ I love my head สั่งซื้อได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เปิดจำหน่ายแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าของจะหมด เพียงแค่สั่งซื้อก็รอรับหมวกที่บ้านได้เลยนะครับ เพราะราคา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท รวมค่าบริการและค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้ว เขาจะจัดส่งให้ถึงบ้านตามที่อยู่ที่แจ้งไว้ไม่เกิน สิบสี่ วันทำการครับ
ข่าวดีจริงๆเลยล่ะค่ะ แล้วเขากำหนดไหมอะคะว่าจะซื้อได้คนละกี่ใบ
ถ้าประชาชนทั่วไปสามารถซื้อได้คนละหนึ่งใบครับ แต่ถ้าเป็นสมาชิก All Member สามารถซื้อได้คนละไม่เกินสองใบ หรือถ้าเป็นลูกค้าที่ซื้อหรือต่อประกันภัยพรบรถจักรยานยนต์ ผ่านช่องทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็สามารถซื้อได้ไม่เกินสองใบครับ โดยลูกค้าที่สั่งซื้อสามารถแอดไลน์มาที่ แอท ไอ อาร์ วี พี เพื่อตรวจสอบสถานะการจัดส่งได้ครับ
อย่างนี้ต้องรีบไปซื้อแล้วล่ะครับหมวกดีมีคุณภาพราคาประหยัดช้าอดหมดแน่และก็ต้องฝากถึงผู้ใช้รถจักรยานยนต์ทุกคนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งจะได้ปลอดภัยและเจ้าของรถก็ต้องไม่ลืมตรวจสอบวันหมดอายุประกันภัยพรบด้วยนะคะเพื่อความอุ่นใจในการเดินทางค่ะ
ถนนปลอดภัย คนไทยปลอดภัย มีสติ มีวินัย มีน้ำใจ อุบัติเหตุจากรถแจ้งเหตุทันทีที่บริษัทกลาง โทร หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง